กระเป๋าสะพายใบนี้สำหรับคนที่โชคดีโชคดีในทุกวันทุกๆ 15 วัน และสำหรับหลายคนที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงิน เพราะกระเป๋าใบนี้ด้านในลงยันเศรษฐี ยันที่หลายคนบอกว่าเงินเหมือนจะหมดจะหมดมีโอกาสช่องทางของเงินเข้ามา หลายคนมีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงก็โชคดีด้วยเลขนำโชคนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนเงินหนุนโชคหนุนนะเมตตาอ้อมี 4289 6395 ด้วยนะคะ รุ่นนี้มี 4 ช่องการใช้งานทุกจุดใช้ซิปของ YKK แข็งแรงใช้ได้คุ้มทนนานหลายปีด้านหลังมีสายคาดอกคาดเอวได้ ใบเดียวคุ้มค่าสะพายข้างได้แล้ว ยังคาดอกคาดเอวได้ปรับระดับได้ถึง 45 นิ้ว ช่วงนี้ฟรีค่าจัดส่งมีส่วนลดด้วยนะคะ หรือใครที่ชอบกระเป๋าสตางค์ใบเล็กก็มีค่ะกระเป๋าสตางค์ลงยันหนังวัวมีทั้งรุ่นแม่เหล็ก และรุ่นแบบพับช่วงนี้จัดส่วนลดเยอะมากๆหมดแล้วหมดเลยนะคะ พินไม่ได้ผลิตแล้วค่ะ พุทธคุณครบจบในใบเดียว มีเลขนำโชคจัดส่งให้แทนขับขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะคะ